I sound really fine. 아무렇지 않은
หน่วยต่อยติงนะเพิ่นเอิ้นว่าเป็นระเบิดหมู่นี่เด้ นี่ หน่วยจังสีดำๆนี่เพิ่นเอิ้นระเบิด อืมพี่แก้มเก็บเลย อืม อืมระวังมดแดงทรายนะน่ะ พี่แค้วเกต
พอดีพอดีมะละกอที่เน่ามันมันอยู่รองเท้าเกด
เออ เกตไปเหยียบมันน่ะ <laughs>
มะละกอเน่ามัน
ตาก็พาหลานไปมุ่นทำอะไรล่ะตา พ่อใหญ่ก็เก็บนั่นน่ะหน่วยดำปื้อๆเต็มรอขางทางหน้าพ่อใหญ่นะ เอามาแบ่งให้หมดทุกคนนะตา
เฮ้ยนี่คือ
ออกมาออกมา คุณพ่อใหญ่เก็บให้อยู่คุณ
มะละกอเน่า
นี่ไง นี่ไงพี่แก้ม พี่แก้มนี่ไง ลูกใหญ่เลย ไม่เยอะหรอกลูกมันไม่เยอะหรอก
นี่ใช่ไหม
สาวๆมาเก็บระเบิดกัน
รสชาติเปรี้ยมเปรี้ยม
เออรสชาติปลาแรมปลาแรมว่าสั่น
เริ่มเริ่มเริ่มเลย
นี่ น่ะนั่นเดี๋ยวก็สะดุดไปทั่วเลย มันไม่มีหรอกทางโน้นน่ะ มันอยู่ทางฝั่งนี้นี่
너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아
อืมผ้าเขาเขาผ้าเขาหนาใหญ่เขาป่าเห็นบอก อืมพี่แก้มก็เป็นเด็กหน่อยน้ำหนองเลย พี่แก้มพี่เกด
마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서툴렀던 그래서 더
ช่างกำลังเก็บฝี
나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤 졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Yeah, yeah, yeah.